ปักชำกิ่งมะกรูดง่ายๆกับสารปรับสภาพดินบานเย็นวันนี้ค่ะเราเลือกกิ่งมาแล้วเราก็เอานิ้วเราวัดดูประมาณคืบหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดตรงปลายยอดออกค่ะนะคะใช้กรรไกรตัดออกนะคะจากนั้นเราก็ทำการตัดใบออกค่ะเพื่อนๆนะคะตัดใบออกให้เหลือกิ่งหนึ่งประมาณสัก2ใบก็พอนะคะทำไมเราต้องตัดใบออกเพราะว่าใบเขาจะทำการสังเคราะห์แสงใช่ไหมคะให้เขาทำการสังเคราะห์แสงได้นิดหน่อยก็พอค่ะนะคะหนามก็ต้องตัดออกด้วยนะคะเพื่อที่อะไรนะคะเวลาเราไปปักชำนะคะเขาจะได้ทำการเขาจะกลัวนะคะจะพยายามกระทุ้งตัวเองนะคะเพื่อเอาชีวิตรอดนั่นเองนะคะทำให้เขาแตกรากได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เตรียมถุงพลาสติกแล้วก็หนังยางค่ะดินนะคะวันนี้จะใช้ขวดพลาสติกใสนะคะเอาดินใส่ลงไปค่ะจากนั้นนะคะคุณตุ่นก็จะทำการอัดดินให้แน่นนะคะ ที่เอาถุงพลาสติกอัดแน่นๆลงไปกดๆนี้ไม่มีเทคนิคอะไรค่ะมือจะได้ไม่เปื้อนนั่นเองนะคะจากนั้นนะคะก็เอากิ่งมานะคะเอามือวัดดูเอานิ้วดูประมาณ2นิ้วอย่างนี้นะคะแล้วก็ปักดินลงไปค่ะ ปักลงไปในดินให้สุดนะคะลองดูนะคะเวลาปักลงไปต้องจะรู้สึกได้ว่า กิ่งกับดินมันแน่นติดกันหรือเปล่าถ้ามันไม่แน่นนะคะเราก็ทำการเอาถุงเนี่ยค่ะกดนะคะจะได้มือไม่เปื้อนนะคะ นะคะเอากดลงไปให้ดินนะคะแนบสนิทกับกิ่งนั่นเองนะคะจากนั้นก็ใช้สารปรับสภาพดินนะคะที่ตุ่นผสมในขวดไว้นะคะจะมาเหยาะลงไปบางคนไม่รู้ว่าจะเหยาะมากน้อยแค่ไหนก็เอาฝานะคะเทใส่ลงไปนะคะสักประมาณ1ฝานะคะก็หยดลงไปแบบนี้ค่ะนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาทำการนะคะเอาถุงพลาสติกที่เตรียมไว้ค่ะนะคะแล้วก็ครอบนะคะครอบลงไปนะคะในใบนะคะแล้วก็ใบแล้วก็กิ่งนะคะถุงเนี่ยเราจะต้องใช้ถุงที่ใหญ่กว่าขวดนะคะของเราเราจะใช้เป็นถุงพลาสติกก็ได้นะคะข้างล่างที่ใส่ดินนะคะเมื่อสวมให้ได้ง่ายๆนั่นเองนะคะเวลาเราใช้ ถุงใหญ่นะคะสวมลงไปก็จะง่ายนั่นเองจากนั้นก็ใช้หนังยางอะค่ะหนังรัดหนังสติ๊กเนี่ยค่ะรัดไว้นะคะเพื่อป้องกันอากาศเข้านะคะก็ทิ้งไว้ประมาณสัก2เดือนค่ะรอเขาแตกรากแล้วก็นำไปปลูกต่อไปค่ะนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสารปรับสภาพดินบานเย็นนะคะฟื้นฟูบำรุงดินได้ง่ายๆนะคะทำให้ดินร่วนซุยได้ดีนะคะเร่งการแตกรากเพิ่มผลผลิตนะคะเป็นเกษตรอินทรีย์ค่ะนะคะที่สำคัญคือเพี้ยหนอนไม่กวนนะคะเราสามารถปลูกอะไรก็ได้ที่อยู่บนดินนะคะให้ผลพืชเขียวทนเขียวนานพืชออกดอกออกผลสนใจสั่งก็สามารถกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ